ฝากกดติดตาม
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่องพังน้ำหวานครับผม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพังน้ำหวานเช่นเคยนะคะ
ครับ
วันนี้เรามาหาพ่อใหญ่ทองคำเนาะ
ครับผมวันนี้เรามาเยี่ยมพ่อใหญ่ทองคำครับผมวันนี้ครับ
ได้ข่าวว่ามาจากทัวร์นะคะ
ครับ
ก็เลยแวะมาตามหานะคะ
ครับผมก็มา ถามข่าวถามข่าวครับ
ค่ะ วันนี้มีพี่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ คุณพี่พัฒน์เนาะ
ครับ
ได้ส่งคะแนนนะคะ ค่าอาหารมาให้พ่อใหญ่ทองคำนะคะ แม่บ้านกับควันลอยก็ได้ไปซื้อมาให้ด้วยเนาะ
ครับผม
เรามาดูนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มี ของพ่อใหญ่ทองคำมี
มีกล้วยครับ
กล้วยนะคะ แล้วก็มันแก้ว
ก็ มันแก้วตะเภา มันแก้วตะเภาครับ
มันแก้วตะเภานะคะ ค่ะ กล้วยมีสีสวยเลยเนาะควันลอยเนาะ ค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ทองคำอยู่ไหนเนาะ
นู่นครับเพิ่งเดินมาครับผมจาก ข้าม
ข้ามน้ำบ่
ข้ามน้ำครับผม
อ่า
ตอนนี้น้ำยังไม่บกครับ
อ๋อค่ะ
น้ำยังไม่แห้ง
ที่นี่ก็เป็นเอ่อมูลที่บ้านยาวึกไหม
ครับผมมาที่สุด
บ้านขี้ตุ่นบ้านของควันรัก แล้วก็บ้านของเอ่อ
คนแจ็คครับ
ควันแจ็คนะคะค่ะ เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่ทองคำกันนะคะ
มาแล้วครับพ่อใหญ่
ค่ะ ตอนนี้นะคะพ่อใหญ่ทองคำนะคะ ก็ออกจากป่าแล้วนะคะ ข้ามน้ำมาแล้วนะคะ โอ้พ่อใหญ่นะคะ ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยนะคะ หลังจากไปเที่ยวมานะคะ ค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ก็ ติดตามพ่อใหญ่นะคะ ทางเพจก็มีเยอะเนาะคอนแจ็คเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมควานแจ็คครับ ลมอะไรพัดมาครับวันนี้
ลมคิดถึงค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับวันนี้พ่อใหญ่ออกมาจากหาดสวนตัวครับ
หาดส่วนตัว
ครับผม เจ้าป่านะครับ
เจ้าป่าเจ้าเขา
ตัวเดียวเลย
โอ้พ่อใหญ่อ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลย
มีอะไรมาฝากหรือเปล่าครับ
มีค่ะมี
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คอนแจ็คนะคะ ก็มาอยู่ท้ายรถแล้ว ลมแรงมากเลยนะคะ
เสียงก็ไม่ไม่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกครับ
ค่ะ
ลมแรงครับ
ใช่อุปสรรค
ก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจดีนะครับที่พี่พัดนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่มอบกล้วยและอาหารให้พ่อใหญ่ทองคำนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้พี่พัดร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ทำการงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เดินทางไปไหนก็ให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ แล้วก็จะให้พ่อใหญ่กินกล้วยเนาะ
ครับ
นานนานนานๆทีหรือเปล่าคะคนแจ็ค
นานๆทีครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้เจอควานหน่อยนะครับ
ค่ะ
แม่น้ำหวานด้วยนะครับมาครับมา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 พ่อใหญ่มากินกล้วยเลยเอาให้ควานหน่อยเป็นมอบนะครับ
ครับผม
ค่ะ
มามา มาหน่อยเอามาใส่ปากพ่อใหญ่นะครับ
แต่ฟังเลยครับ
ใช่ปะ
ครับผม
ค่ะ
อาปากพ่อใหญ่
เอาฟังเลยพ่อใหญ่เร็ว
เอาเข้าไปเลยครับผม ได้เลยครับ อาปาก
ก็ใส่ยิ้มไว้ครับ
อ้อยนี่คนอ้วนไว้เอามาให้ใช่ไหมคะ
ครับก็ก็เห็นว่าเป็นของพังน้ำหวานนี่แหละครับแล้วเขาก็แบ่งมาให้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี พังน้ำหวานอีกนะครับที่อ้อยนะใช่ไหม
ครับ
นี่ครับพังน้ำหวานสบายดีไหม
นี่
สบายดีครับผม
ก็ยังไม่ได้เข้าไปเจอนะครับเมื่อวานก็ไปติดภารกิจ หรือบ้านให้ควานอ้วนนะครับ
ค่ะ
ว่าควานอ้วนเขาจะทำบ้านใหม่นะครับ
ป้อนไปเรื่อยๆเลยก็ได้คนไหว
ป้อนไปเรื่อยเลยครับ
ครับผม
ควานหน่อย
ก็เลย
เอ่อเขากินช้าเนาะ
กินช้าครับพ่อใหญ่เป็นช้างที่ กินช้ามากเลยนะครับ
อืมถ้าไปกินกับน้องส้มนี่แพ้น้องส้มนะคะ
โอ้เพครับ
ก็เหมือน ก็เหมือนคนเราเราผมอายุมากครับผมก็
ครับ
ค่ะ
ค่อยๆทานครับ
คือ
ค่ะ
การรับประทานอะไรก็จะให้ละเอียดอย่างนี้นะครับ ช้างที่มีอายุสักหน่อย
อืม พ่อใหญ่นี่อายุกี่ปีแล้วคะ
ถ้าตามจริงๆก็น่าจะประมาณอยู่ห้าสิบปี
โอ้ห้าสิบปีแล้วเนาะ
แต่คือพ่อใหญ่นี่เป็นช้างที่ ทานอาหารไม่ค่อยเลือกนะครับแล้วก็เป็นช้างที่กินช้ากินละเอียดก็เลยทำให้สุขภาพของพ่อใหญ่แข็งแรง
อืม อืมค่ะดูความดูแลด้วยเนาะ
แรง ครับอยู่ที่ความดูแลด้วย
ค่ะ
ก็อยู่ที่อาหารที่ ซื้อไว้นะครับก่อน
อ๋อ อยู่ที่คฤหาสน์เหรอคะ
ครับหาดส่วนตัวครับ
อ๋อหาดส่วนตัวพ่อใหญ่
แต่เข้าไปเราก็จะมีอาการค่อนข้างหนาวนิดนึงเพราะว่าน้ำตอนนี้นะครับ ขาออกเราก็น้ำประมาณนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าข้างในนี่มีหญ้ามีอาหารเยอะมากเลยครับแล้วก็ เวลาร้อนเราก็จะให้พ่อใหญ่ได้ลงเล่นน้ำนะก็หน่อย
ครับ
อากาศก็จะดีอีกแบบนึงครับ
จะไม่ทำให้พ่อใหญ่เครียดเนาะ
ครับใช่
ผ่อนคลายนะคะ
ยาวเล่นน้ำสบายตัว เช้าเย็นผมก็จะอ้อยมา
เป็นไงคะไปเที่ยวสนุกไหมคะ
ก็สนุกดีครับได้เรียนรู้ วิถีชีวิต ต่างจังหวัดนะครับว่าเขาเป็นอยู่ยังไงเขาเป็นยังไง ต่างจากบ้านเราไหมก็สนุกอีกแบบนึงครับเพราะว่า
มันก็ เหมือนแบบเป็นเรียนรู้ด้วยเนาะ
ใช่ครับไปเรียนรู้ด้วยแล้วก็พาพ่อใหญ่ไปเที่ยวได้เปลี่ยนอาหารด้วย
เป็นอาหารอาหารก็เยอะครับผม
ดีดีค่ะดีดี
อาหารเยอะมากครับแล้วก็ได้คือพูดง่ายๆคนอีสานเรา ขอก็กินได้นะคนเลย
ครับ
ครับ เหมือนเราไปนี่นี่เรื่องข้าวเหนียวให้ช้างนี่เราขอ ยายขออะไรเขาก็ให้นะครับ
แล้วผลบางทีต้นกล้วยต้นอะไรเขาก็ตัดให้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาทางนั้นเขารักช้างมากครับ
อืม
เพราะว่า จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าทางบ้านเขาไม่มีช้าง
ไม่ไม่มี
พอเขาเห็นช้างไปเขาก็
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ มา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  บางคนเขา นับถืออะไรช้างเขาก็ยกมือไหว้ครับ เป็นภาพที่
อืม ประทับใจเนาะ
ประทับใจครับครับประทับใจมาก
จะไปอีกไหมคะ
ก็ว่าจะจะไปอยู่ครับไปอยู่ พอ ฤดูร้อนสักหน่อยก็จะคงจะกลับมาครับ
พูดถึงว่าเราไปเราก็แบบ เป็นอาชีพหลักของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นอาชีพหลักของเราตั้งแต่ไม่ใช่ว่าตั้งแต่รุ่นพวกผมนะครับก็รุ่นตั้งแต่
รุ่นพระบุรุษพ่อแม่เนาะที่เคยพาทำมา
ครับผมครับ ใช่ครับ
เมื่อก่อนคนหล่อยก็ไปนะคะ
ไปครับไปไป
ไปครับ
เมื่อก่อนก็พากุ๊กกิ๊กก็ออกทัวร์เหมือนกันน้ำหวานก็ออกทัวร์เหมือนกันหรือเปล่า
ออกครับผม
น้ำหวานนี่ออกทัวร์อยู่ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ถึงได้ไปอยู่ปางช้างเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนปางช้างก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้วก็ เราอยู่บ้านเราเราก็ทำหลายอย่างครับคือเราได้อยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็
ไปทำนา
ครับทำไร่ทำนาด้วยทำหลายอย่าง ไปพอเราไปตามหมู่บ้านอย่างนี้นะครับเห็นเด็กเห็นอะไรวิ่งตามนี่เราประทับใจ คิดถึงเหมือนเหมือนเราวิ่งตามช้างแต่ก่อนอร่อยเนาะ
ครับผม
คนรักช้างเนาะ
ครับ
แต่ก่อนก็เคยวิ่งตามครับแต่ก่อน
ครับ
อืมดีค่ะไปอย่างนี้ก็ดีพ่อใหญ่จะได้ไม่เครียด
ครับ ไม่เครียดครับ
อยู่บ้านก็ไม่รู้จะหาอาหารแบบไหนเนาะคนแจ็คเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านก็อาหารก็หายากลำบากครับ
นู่นคือ
พีเอฟซีบางท่านเขาก็ยังไม่รู้ว่าทำไมพวกเราถึงไปทัวร์
ใช่
ก็บอกความจริงเลยนะคะว่ารุ่นสู่รุ่น
ครับ
ครับ
ค่ะเป็นขนบธรรมเนียมทำมาแต่ดั้งแต่เดิม
ครับ
เรารักช้างเหมือนครอบครัวพูดง่ายๆว่าเราเลี้ยงช้างช้างเลี้ยงเรา
ใช่ครับ
คือเราทำแบบนี้เพราะเราไม่มีเงินเดือน
หนึ่ง ถ้าเราไปอย่างนั้นใช่ไหมครับหนึ่ง คือเราได้ไปเที่ยวด้วย
ใช
ถ้าพูดสำหรับสำหรับคนเลี้ยงช้างใช่ไหม
่
ครับ
เราได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเห็นภูเขาเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็
ใช่
ช้างเราก็ได้เปลี่ยนอาหารด้วย
บางทีเห็นที่นู่นก็ทำข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ครับข้าวเหนียว
ต่อข้าวเหนียวมันก็จะกินก็จะแบบช้างมันก็จะเปลี่ยนเนาะ
ครับช้างก็จะเปลี่ยนเนื้อหนังก็จะดีใช่ไหมครับก็ใหญ่ไปแป๊บเดียวเนื้อ
อ่า เนี่ยพ่อใหญ่ไปแป๊บเดียวนะคะร่างกายแข็งแรงฟิตเลย
ครับ ได้ออกกำลังกายด้วย
<laughs> เนาะแตกต่างจากตอนที่อยู่นี่เนาะ
ใช่ครับคือเราเรา ไม่ใช่ว่าเราไม่มีรถเราก็จะเดินแบบ แบบไม่ได้พักเลยไม่มีนะครับคือเราจะเดินแบบ
อืมไงอ่ะพี่ซีก็เป็นห่วง หลายท่านก็ทักมาว่ากลัวพ่อใหญ่ไปลำบาก
ครับครับ
ถามว่าลำบากไหมมันก็มันมันก็มีส่วนเนาะอืม
ครับมีมีส่วนอยู่แต่ว่าคือผมจะพักไม่เกินสิบโมงเช้านะครับ
อืม
คือออกทีนึงคือจับพ่อใหญ่คือบ่ายสามครึ่ง
อืม
วันหนึ่งเราก็จะไปประมาณสองหมู่บ้านครับถ้าบ้านไกลๆหน่อยเราก็ไปหมู่บ้านเดียว
พักก็พักแบบแบบสถานที่คล้ายๆแบบนี้นะเนาะ
ครับสถานที่ธรรมชาติมากครับ
ครับผม
นี่สถานที่คล้ายๆแบบนี้นะคะ
สถานที่ธรรมชาติมาก ครับ
แต่ที่นู้นู่นนะคะหญ้าเขาก็จะเยอะกว่าเราหน่อย
ครับ
มันอยู่ใน
เป็นพวก ไอ้อะไรนะครับเป็นพวก ต้นพริกต้นอะไรที่เราไปสนามบินนะครับเนาะแล้วก็เป็น
ครับ ปลาเพชรครับผม
อืม
ไอ้ ไม้ครับต้นท่อนนะนะ
ท่อน
ภาษาไทยไม่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ครับเยอะมากครับแล้วก็พวกต้นข่อยต้นนี้ครับ เรากินอาหารทุกวันแล้วกินทุกวันข้าวเหนียวครับกินวันละเยอะมากครับข้าวเหนียว
ค่ะ ใช่เห็นไหมคะเพราะว่าที่นู่นเขาทำข้าวเหนียว
ครับเหนียวกินเยอะมาก
แล้วมาทำให้พ่อใหญ่อุดมสมบูรณ์ขึ้นช้างทุกเชือกไปนะคะกลับมา กลับมาถ้ามาอยู่ซุ้มท่าทรายเหมือนเดิมเนาะคุณแจ็ค
ครับ
พี่ซีจะว่าเปลี่ยนมากเลยนะคะหุ่นจะแตกต่างน้ำหวานไหม
ไม่ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนแต่ช้านะครับควานก็เปลี่ยน
คนก็เปลี่ยนนะคะคนจะอ้วนขึ้น <laughs> ไม่อ้วนแต่น้ำหวานกับคนลอยนี่แหละค่ะ
อ้วนขึ้นจริงๆครับ ใช่ครับ
<laughs> อยู่แต่บ้าน น้องส้มเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยน้องส้มเนี่ยภูผาก็อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นครับเพื่อนทุกทุกเชือกนะครับของซุ้มพวกเรานะครับ
อืมกลับมา
อ้วน ครับ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมซุ้มนี้เขาอ้วนนะคะเพราะเขาเปลี่ยนอาหาร
แล้วเราก็ดูแลช้างดีด้วยครับ
ใช่
ของเรา
ไม่ใช่ว่าเราเอาไปแบบนี้เราแบบไม่หาให้เขากินเนาะ
ใช่ครับไม่ใช่ว่า
ยิ่งต้องหา บางที่คนอ่ะไม่มี ไม่มีที่พักสบายก็ช่างแต่ขอให้ช้างได้ที่พักสบาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือเป็น
คือคำนึง
ประสงค์ของเรา
ถึงหลักแรกคือหญ้ากับน้ำช้างครับ
ต้องมี
ต้องมีครับ
ต้องมีให้พร้อมถึง
ควานนี่เรานอนยังไงก็ได้
ใช่
ครับคือตามที่ตามที่เราไปเที่ยวแบบนี้นะครับที่ว่าไป
ตามที่รุ่นสู่รุ่น
ครับ หญ้าน้ำต้องต้องดีครับ
รับรองค่ะว่า
เรื่องไฟฟ้าอะไรเราไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ครับครับไม่เกี่ยว
ไม่ใช่อุปสรรคครับเรื่องไฟฟ้าครับ
ไม่ใช่อุปสรรค
ถ้ามีหญ้ามีน้ำคือช้างไม่ลำบากแน่นอน
ครับไม่ลำบากแน่นอนคือเราสบายใจด้วย
ถึงว่าจะไปแบบนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าเราเป็นรุ่นสู่รุ่นนะคะพี่พี่ เอฟ ซี บางท่านก็ถามมาว่า ไป เพิ่งไปกันหรอเพิ่งหัดไปหรอคือบางท่านก็ยังไม่รู้เนาะเพราะเราเพิ่งมีช่อง
ใช่ครับ
บางทีเราเมื่อก่อนเราไม่มีช่อง YouTube ไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ การเข้าถึงพวกเราก็มันก็ยากนะครับเนาะการที่รู้จักกันมันก็ยากทีนี้เรามีช่องมีอะไรแล้วก็
การการเข้าถึงการเข้าถึงพวกเราใช่ใช่
ได้อธิบายความรู้ที่เรา บรรพบุรุษทำมาแต่ก่อนนะครับเราก็จะอธิบายลง ทางช่อง YouTube ต่างๆของซุ้มพวกเรานะครับเนาะว่าเราเป็นอยู่ยังไงเราเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็รักกันดีเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเดิมครับ
ค่ะแล้วก็ เอ่อกลับมา ถ้ามีงานแห่เราก็รับงานแห่นะคะคือทีมงานเรารับงานแห่งานตลอดจะเป็นงานบวชงานแต่งเราก็รับเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
งานพิธีกรต่างๆ
พิธีมงคลต่าง
ครับ
พี พี เอฟ ซี นะคะอยู่ใกล้บ้านใกล้อะไรก็สามารถทักมาหาพวกเราได้
ได้ครับ
แถวอีสานตอนบนเราก็ไปเนาะตอนล่างเราก็ไปนะคะ
ครับไป นี่คือ
ยโสธรขอนแก่นบอก
ครับ นี่คือเรา
พี พี เอฟซี มีพี่น้องอยากบวชบอกได้เลย
ที่เรารับไว้คือวันที่ห้ามีนาเนาะ ทีมงานเรารับไว้ก็เขายกเลิกนะครับเนาะ
ช่วงนี้มันก็ยกเลิกทุกทุกช่อง
ครับ
<laughs> ทุกที่ค่ะ
สิบสี่เชือกที่เขายกเลิกครับ ก็ว่าจะไปแห่กัน ทีมงานเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายครับไป ให้แต่พอได้อยู่ได้กินกันเนาะ
ๆครับผม
ได้เลี้ยงครอบครัวครับ
ใช่บางทีรับแห่งานถ้าแถวบ้านถ้าเป็นญาติกันเราก็ไม่คิด
ครับ
ไม่คิดอะไรนะคะ
ไม่
ค่ะ
เงินทองไม่สำคัญครับพวกเราพี่น้องเข้าใจกันไปก่อนครับ
ครับผม
ค่ะ เงินทองไม่สำคัญขอแค่เราเข้าใจกันแล้วก็สามัคคีกันนะคะ
ครับเข้าใจกัน ทีมงานเรา
ค่ะทีมงานเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ของกันและกันอาจจะไม่ได้ค่อยได้โทรคุยกันเท่าไหร่
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกคนก็ทำงานทำหน้าที่ ของกันและกัน
อาจจะได้เจอกันอีกทีรวมตัวก็น่าจะไม่เกินมีนาเนาะครับเนาะ
ครับผมไม่เกินมีนะ
ประมาณต้นเดือนมีนาน่าจะได้
ครับไม่ต้นก็กลางๆนี่แหละครับประมาณนี้
กลางๆประมาณนี้แหละค่ะ
น่าจะได้รวมตัวกันอีกทีนึงครับ
รวมตัวกันก็อาจจะไปที่สนามบินบ้างหรือซุ้มท่าทรายบ้างแล้วก็ไม่รู้
ใช่ครับ น่าจะเป็นซุ้มต้าทรายเนาะเพราะสนามบินหญ้าก็เริ่มเริ่มแก่
ครับก็ จะแห้งครับผม
เริ่มแห้งครับ
ก็จะหน้าถึงหน้าแล้งนะครับ
มันแรงอะไรแหละ
ครับ
พ่อใหญ่ทองคำว่าพ่อพากลับมาทำไมเนาะ <laughs> อยู่นู่นสาวก็เยอะ
บางทีตอนที่ไปใช่ไหมครับถ้าเข้าหมู่ถ้าก่อนเข้าหมู่บ้านนี่จะเดินช้านะครับ แต่พอเข้าหมู่บ้านนี่เห็นยายเห็นอะไรถือข้าวเหนียวนี่พ่อใหญ่จะชอบมากเลยครับ
อืม อืมดีดีค่ะคอนแจ็ค
ครับ ไปคือ
แต่ว่า น่าเอานะถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้ออกหกล้อเลย
ใช่ครับใช่
<laughs> ออกไปเลย
ก็หวังอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้หวังอะไรมากมายครับหวังแค่หกล้อคันเดียวนี่แหละ จริงๆนะครับ
อืม
คืออยากให้พ่อใหญ่สบายกับเขาบ้างเนาะอร่อย
อืมค่ะแต่ก็ยังว่าเนาะแล้วก็
ไม่
ช่วงโควิดด้วยเนาะคอนแจ็คเดี๋ยวมันก็มีอะไรดีๆขึ้นตามมาค่ะ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เสมอนะคะ
ครับ
พี่พี เอฟ ซี ก็ฝากมาว่าเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เสมอ
ครับก็ ขอบคุณทุก
เป็นห่วงพ่อใหญ่ทองคำเสมอแล้วห่วงควานแจ็คนะคะ ที่แบบเดินแล้วก็ไม่ได้เดินไกลเนาะควานแจ็คเนาะ
ครับไม่ได้เดินไกลครับ
เราไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ
ถ้าสมมุติว่า เราเดินไปถึงหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับอีกอีกมันพอมันสายปุ๊บเราก็จะพักเลยครับเพราะว่าเราคอยเข้าตอนค่ำอย่างนี้
ครับผม
จะได้ไม่ร้อน
ดีดีค่ะควานแจ็ค
เดินแค่วันละโลสองโลสามโล
ครับประมาณนี้แหละครับไม่เกินนี้หรอกครับ
ไม่เกินนี้
ทำให้พ่อใหญ่ออกกำลังกายด้วยเนาะ
ครับผมออกอะไร
ครับ
จะได้ไม่
บ้านเรา
ร่างกายในตัวด้วยครับ
เครียด
ไม่ค่อยได้เดินไปไหนครับนี่ก็
แต่พ่อใหญ่เขานิสัยดีนะคะเขาชอบข้าวเหนียว
ครับ ชอบยายๆชอบตาชอบเด็กๆครับ
อืมค่ะ
ตามหมู่บ้านนะครับพ่อใหญ่
ค่ะก็
เพราะพ่อใหญ่ได้กินประจำนะครับ
มาถาม ก็มาถามข่าวควานแจ็คนะคะในวันนี้ พอดีก็ จะไปทำธุระต่อนะคะกับควานหล่อย ไม่ไปหาสาวน้ำหวานบอกควานแจ็ค
วันนี้จะไปอยู่ครับว่าจะไป ช่วยควานวัดแล้วก็จะแวะเข้าไปเล่นกับทางน้ำบานเนาะ
อ่าค่ะ
ครับผม ยินดีต้อนรับครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะเสมอ
ไปดูดูอะไรนะ ซุ้มใหม่หรือ
อ๋อกระท่อม
อากระท่อมใหม่
กระท่อมควานหล่อย
จะไปร่วมยินดีด้วยครับ
ค่ะ ก็พ่อใหญ่ก็อ้วนขึ้นเยอะนะคะ พี่ เอฟ ซี ก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เป็นห่วงพ่อใหญ่ทองคำนะคะบางท่านก็ถามมาในเพจก็เยอะเนาะ
ครับ
เพจของพ่อใหญ่ทองคำก็มีนะคะ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่มีให้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นให้พ่อใหญ่หรือให้ผมในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณจากใจนะครับผม
พ่อใหญ่กินช้านะคะต้องป้อน
ครับ ดีใจมากนะครับที่ เอฟ ซี ถามข่าวเขานะครับ
ครับผม
ครับที่ทุกคนยังยังเป็นห่วงกันนะครับไม่ลืมกันนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าโทรศัพท์ผมก็ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นรุ่นแรกครับก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายหรือติดตามกล้องหลังก็ไม่ค่อยสบายครับ
กล้องหลังเนาะ ค่ะแล้วให้ใครถ่ายให้ครับปกติไปที่นู่น
ก็ยืมโทรศัพท์น้องถ่ายแล้วก็ส่งมาให้แฟนครับลงครับ
อ๋อน่าสงสารตัวเนาะพ่อใหญ่นี่
น่าสงสารมากเลยครับ
อ่ามันหมานะคะมันหมานะคะคนแจ็ค
วันหลังก็จะเดินทางกลับเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็จะผมก็
ครับ
มาทำก็คุยกันนิดนึงแล้วก็จะกลับ
ครับ
เพราะว่าไปทำธุระต่อเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องพังน้ำหวานแล้วก็ทีมงานช้างวัฒนธรรมด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ทองคำด้วยนะคะ ก็ไปวันไหนอีกทีคะ
ยังไม่ทราบวันครับ
อ่าเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะคะเผื่อมีพี่พี่
ครับ
เอฟ ซี มาถามข่าวอีกเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเรื่อยๆนะคะ
ไม่ได้ครับ
ค่ะขอขอขอบพระคุณพี่พัฒน์อีกครั้งนะคะ
น้อยน้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ควานค่าอาหารช้างนะคะ ค่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มีให้ชาวช้างบ้านท่าลาดตลอดมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ